เย่
แผ่นป้ายทะเบียนต้องเปิดเผยให้มันชัดเจน
ครับผม ครับกำลังจะมานี่ครับ
เอาปรับ
ครับกำลังจะมาให้เขาปรับให้นี่แหละครับ
ได้ไหม โอ้ยขี่ได้อย่างนี้มัน
ไม่มันจะหลุดแล้วครับก็เลยจะมาศูนย์นี่ครับ
แล้วไฟเลี้ยวเราก็ไปถอดออกไปเท่านี้
ครับกำลังจะไปเปลี่ยนพอดี
เวลาตรวจสภาพมันไม่ผ่านนะนี่เนาะ
ครับ
แค่900ปีไหน19หรือปี18
ปี17ครับ
ฮะ
17ครับ
17บอก
ครับ กำลังจะมาศูนย์มันนี่แหละครับ
แต่800นี่เลิกผลิตแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับ กำลังจะเข้าศูนย์มันไปเปลี่ยนนี่แหละครับ
โอเคไปเปลี่ยนแล้วขี่ไปให้พี่ดู
ครับ
เอาไป
ขอบคุณครับผม
มันต้องแผ่นป้ายมันต้องแสดง
ครับมันจะหลุดแล้วนี่ครับผมก็เลยจะเข้าศูนย์นี่พอดีครับครับขอบคุณครับพี่ครับ
โอเค แผ่นป้ายต้องแสดงชัดเจนครับ
ครับ
ตามกฎหมาย กี่แสนนี่
สี่อยู่ครับพี่
ฮะ
สี่ครับ
โอ้มาสู้กัน400,000เลยนะแสดงว่าต้องชอบจริงๆนี่
ครับ ครับ
ผมก็ชอบอยู่แต่
ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเข้าศูนย์นี่นะครับ
ใช่แต่ CBR นั่นแหละ
<laughs> ครับ เกือบเกม เช็คระยะครับ
ระยะไหนครับ
ระยะ30,000 โล
30,000 โล
ครับ
30,000น้ำมันเครื่องอย่างเดียวได้ครับ
เกือบมันเกม ตำรวจ <laughs>
เอา ก็จับเปิดลงไปที่เป็นจ้างที่หมวกกันน็อก
เขาปล่อยมาอยู่เขาไปจับผมไหม ผมมาผมถือว่าเขาสวนพอดีไหม
จงเลยเขาจับ
มีอันไฟเลี้ยวอันแต่งมันมีบ่ครับนี่
มีอยู่ครับ
ท้องหลังมันอันไฟเลี้ยวมันอันมันแตกไหมเปลี่ยนให้ผมหน่อยเด้อ ไฟทะเบียนนี่มันอยากหลุดหรือไหม เฮ็ดจังไดมันจึงสิไหม
ก็ต้องไปอัดกรอบไหมครับ
เฮ็ดให้ผมไหมได้บ่
โอ้ยเห็นบ่ทันเนาะครับ
มาทันครับ
บ่ทันติ
ครับ
ต้องไปอัดอยู่ไสนี่มันอยากหลุดหรือไหม นี่ไหมมันเป็นจังซี่ไหม
มีร้านอัดอยู่มีร้านเห็ดอยู่ครับแต่มันมาทันหรอกครับ
บ่ทันบ่ครับ
มันต้องให้ทิมไว้ยังมื้อเช้า
ถ้าบ่ถอดไปมื้อหน้าค่อยมาเอา
แม่นครับ
ได้คือเก่า เพราะว่ามันอยากหลุดเหรอแม่
ข้างท้ายสั่นมันนั่น หมองยึดมันหน่อยไหมครับ
ครับแม่นอยู่
มันก็เลยเป็นจังซี่
มันต้องไปอัดกรอบเนาะ
บ่ถ้าท้ายสั่นบางรุ่นมันสิยาวมาสินะ
ครับ
มันค่อยยึดได้หลายมันค่อยสิบ่เป็นมันค่อยสินั่น
เอาไว้อันนี้ไว้สูงกว่าต้นต้องไว้ตั้ง
ครับ อันไฟเลี้ยวคันเอาขึ้นจังซี่มันบ่เห็นเลยเด้นี่เขาเอาขึ้นสูง
ต้อง ถ้า อัดมาเทียหนาปุ๊บนี่ มันต้องใส่น็อตห้องแล้วเอากาว สอง เอากาวสามเหลี่ยมติดไว้เลยครับกาวสามเหลี่ยมติดไว้ปุ๊บติดไว้เลยมันสิบ่สั่นมันสิบ่เป็นจังซี่
ครับ มันอยากสั่นแล้วแม่
แม่น
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยดี เกมแล้วงานนี่ เอาละเหยียบตำปูอีกแล้วชิบหาย
ซีเลย
แต่ว่าบ่ถอดออกมันก็บ่เป็นหยังเลยเนาะ
บ่
เห็นบ่
ว่าเป็นหยังต้องค่อยๆซึมออก
<laughs> ชิบหายแล้ว
ต้องเบิ่งเรื่อยๆ
เปลี่ยนกรรมแล้วครับผม
เปิดข้อสายให้ นิ่มแบบนี้ ใส่ได้ยังโง่เลยครับ
ตอนนั้นผมมาเช็คระยะจักโลวะ ตอนแรกประมาณจัก10,000 กว่าโลนี่แหละตอนก็ได้เอาใบมาเช็คนำเด้
อ๋อบ่นั่นไอ้ยางนี่ไหม
อัน โอ้แต่เปลี่ยนมัน ได้7 เดือน อย่างอันแรกมันเบิดผมก็เลยไปเปลี่ยน คันยางอยู่สวนนี่มันเท่าไหร่ครับ ผมไปเปลี่ยนเบิด18,000นะ
17,000ครับอยู่นี่
บ่
ครับ190บ่ครับ
ได้เท่าไหร่
190หมื่นเกือบ17,000ครับ
แม่นบ่
200อยู่ตอนนี้
200ไปนี่
200ทับ5
200กับ17,000กว่านิดๆ ซื้อนั่นอ๋อครับ
มาครับผมมานี่มาดูแลลูกไส้กันจักหน่อยครับ เช็คระยะครับผม30,000 โลละ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คตัวอย่างตัวแนวครับผมเดี๋ยวมารอเบิ่งกัน เช็คตัวแนวเลยเนาะครับ เข้าศูนย์มีดีหลายแนวครับผม เป็นเฮ็ดให้เบิด โดนแล้วครับบ่ได้เช็คมีแต่เปลี่ยน น้ำมันเครื่อง อยู่ตามร้านทั่วไป ใส่ไฟตาแมวว่ามื้อนี้ เฮ็ดหลายอันหลายแนวอยู่ครับผม น้ำมันก็ใส่4 ลิตรครับผม ใส่4 อันเลย3 อัน4 ลิตร เปลี่ยนน้ำมันใหม่ผม น้ำมันสีแดง น้ำมันดีนั่นเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำ เลยจัดเลยครับผมนี่แหละ ของดีครับเพิ่งเปลี่ยนไปครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในร้านเนาะ คันนี้เป็นหยังนี่ นินจา 300หรือ 400วะคันนี้ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน ขี่มาบางอย่างนี่เจอตำรวจนะครับ <laughs> แต่ดีครับผมที่เพิ่น ใจดีให้เราผ่านไป